เรื่องราวมีอยู่ว่าเพชรมรกตทีเด็ด99อยากจะกลับมาชกมวยครับเลยขอซื้อสิทธิ์ตัวเองกับเฮียตีเอาจริงๆเรื่องสิทธิ์เนี่ยก็หมดสัญญากันไปแล้วแต่อยู่ที่สัญญาใจครับสิทธิ์ของความที่ยังมีความนับถือกันอยู่เนาะเพชรมรกตเองก็อยากจะซื้อสิทธิ์ขาดให้กับตัวเองซึ่งให้ทางทีมงานโทรไปพูดคุยแล้วเฮียตีบอกว่าขอ 400,000 ส่วนเพชรมรกตเองก็มองว่า 400,000 มันแพงเกินไปนะครับเฮียขอสัก 200,000 ได้ไหมผมจะใช้เงินผมนี่แหละซื้อสิทธิ์ตัวเองกลับมาซึ่งเฮียตีก็ออกมาอธิบายผ่าน Facebook ของตัวเองบอกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องแพงเพราะว่าเขามีประเด็นอยู่นั่นเองเฮียตีมองว่าเพชรมรกตคือหนึ่งในบุคคลที่ทำให้ค่ายเขาล้มมวยนะครับในไฟท์ที่โมฮอคเป็นตะคิวนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับทีมงานของเพชรมรกตก็ไปที่กกท.ไปยื่นหนังสือไปขอความเป็นธรรมจากกกท.ซึ่งกกท.ก็ยินดีรับแล้วก็เป็นตัวกลางให้ครับผอ.มวยก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้กับมิสเตอร์ป๋องนะครับข้อมูลนี้มาจากเพจของมิสเตอร์ป๋องนะครับบอกว่าหลังคุยกับเพชรมรกตและโทรพูดคุยกับเฮียตีว่าวันนี้ตัวนักมวยได้เข้ามาพบผมในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเฮียตีก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับทุกอย่างจบเรียบร้อยแม้สัญญาจะหมดไปแล้ว8ปีแต่ทางนักมวยก็อยากจะเข้าไปมอบเงิน 200,000 บาทแทนคำขอบคุณของเฮียตีที่ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆโดยเงินจำนวนนี้นะครับก็เป็นเงินส่วนตัวของนักมวยเองก็ต้องขอบคุณทางเฮียตีด้วยครับเขาเองก็ดูแลนักมวยในค่ายของเขามาอย่างดีนะโดยเฉพาะนักมวยอีกหลายสิบชีวิตช่วงโควิดแม้จะลำบากกันหมดนะครับแต่ว่าแกก็ไม่ทิ้งนักมวยต้องชื่นชมเขาด้วยนอกจากนั้นนะครับผอ.สำนักงานมวยยังฝากถึงบุคคลในวงการมวยด้วยว่าเรื่องของบุญคุณก็สำคัญ แต่ให้ดีก็ต้องลงนามในเอกสารสัญญาไว้ด้วยเพราะตามข้อกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนจะได้ไม่มาผิดใจกันทีหลังมีปัญหาอะไรติดขัดหรืออยากทราบข้อกฎหมายก็เข้ามาสามารถติดต่อสำนักงานมวยได้ทันทีเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆของวงการมวยครับเรื่องราวนี้ก็ถือว่าจบได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าตอนแรกก็เฮียตีก็เหมือนก็ไม่ได้ยากหรอกแค่เขาร้องราคาไว้ 400,000 แต่หลังจากนั้นทีมงานของเพชรมรกตนะครับพี่ๆที่ดูแลเพชรมรกตอยู่ปัจจุบันเนาะซึ่งเพชรมรกตเองก็ไปเป็นเทรนเนอร์อยู่ภาคใต้ก็เข้ามาช่วยกันมองว่าเฮ้ยอายุยังไม่มากยังพอได้อีกสักไฟต์2ไฟต์ปี2ปีอยู่ก็เลยดันกันนะครับเสียดายฝีมือชื่อเสียงที่ผ่านๆมาสุดท้ายก็ดันแล้วก็เรื่องนี้เหมือนจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากการรายงานข่าวของพี่มิสเตอร์ป๋องในวันนี้นะครับเพชรมรกตทีเด็ด99เคลียร์จบแล้วกับเฮียตีจะมอบเงิน 200,000 บาทนะครับถือว่าเป็นค่าน้ำใจค่าสินสอดให้กับเฮียตีที่เคยเลี้ยงดูตนมาตั้งแต่เด็กเฮียตีเองก็ยอมนะครับไปเจอกกท.เฮียตีก็ยอมนะครับก็เป็นหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยใครยังไม่ติดตามกดติดตามเอาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กันสำหรับใครที่รักมวยชอบมวยครับมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันพูดคุยกันได้เสมอครับทางสถานีมวยไทยเจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุปุสุคนเจอกันคลิปต่อไปครับ